สวัสดีจ้า
ครับผม
เซียนอุบลอยู่ดีสำบายเนาะ
อยู่ดีสมัยครับผม
ชัดเจนบ่จ้า เสียงขึ้นชัดเจนบ่
โอ้ ชัดครับผม
จ้า โอ้ย งวดว่างหันเนาะ 82 ให้ล่างออกบน 76 ออก ให้บนออกล่าง เป็นตาหน่าย
เอฟซีถืกกันคนละหลายหมื่นเลยนะเมื่อกี้นี่
อุ้ย เพราะว่าเลขวิ่งแตกทั้งบนทั้งล่าง
แม่น ผมเน้น 7 เน้น 7 ตัวเดียวเนาะ
แม่นจ้า ฟันให้ 7 ตัวเดียวเนาะ มาทั้งบนทั้งล่าง
เออ ผมบอกให้เด่น 7 บนล่าง แล้วก็ให้ 67 วิ่ง 67 เขาก็เอาไปจับใส่กัน
นั่นล่ะเขาเอิ้นคนมีดวง เอฟซี จังซั่นตั๊ว
ครับ เอฟซีเพิ่นได้กันหลายตัว โทรมาสายเกือบใหม่นี่
โอ้ย สุดยอด
เพราะเลขวิ่งครับ
จ้า ทั้งเซียนอุบลนี่หมานบ่เนาะนี่ งวดนี้ งวดว่าหั่น
ได้อยู่ครับ นิดหน่อย
โอ้ย ยังไคเนาะ บ่คือสาวบ้านนาเนาะ
ได้ 67 ครับผม
โอ้ ดีใจนำค่ะ ผู้โชคผู้หมาน เอา บ่เป็นหยัง ต่อจ้า ต่อ เอฟซีก็ถามมาหลายคือกันค่ะ สำหรับตัวเลขของเซียนอุบลจ้า ต่อ
ครับผม ค่ะ ครับ
ได้
เมื่อวันที่ 1 กันยา
จ้า
วิ่งบน 4 กับ 8
วิ่งบน 4 กับ 8 จ้า
ครับผม เลขติดบนมี 5 มี 6 มี 7
เลขติดมี 5 มี 6 มี 7 จ้า
ครับผม จับสองตัว
ค่ะ
สองตัวมี 5 45 46 47 ครับผม
45 46 47
58 68 78
58 68 78
ครับผม สามตัวครับผม
จ้า
สามตัวมี 858 868
858 868
878 ครับผม
878
แม่นครับผม
จ้า
แล้วก็วิ่งล่างครับผม
วิ่งล่างจ้า
วิ่งล่าง 3 กับ 6
3 กับ 6
ครับผม เลขติดล่าง
จ้า
มี 2 มี 3 มี 5 มี 6
มี 2 มี 3 มี 5 มี 6 เนาะ เลขติด
ครับผม ครับผม
จ้ะ
จับคู่ให้ครับ
ค่ะ
จับคู่ 33 35 36 ครับผม
33 35 36
63 65 66 ครับผม
63 65 66 จ้า
แม่นครับผม เดี๋ยวจะเด่นให้เลยครับบัด เน้นให้บัด
จ้า
เน้น เพราะว่าโค้งสุดท้ายไปเลยครับผม
จ้า
เน้นบนเนาะครับ เน้น 8 ครับผม เด่น 8
เด่นไปที่ 8 เด้อ วิ่งเนาะ สายวิ่ง
แม่นครับผมครับผม
จ้า
วิ่ง 8 หนัก
ค่ะ
เด่นสองตัวครับผมมัน
จ้า
เด่นสองตัวก็มี58 68
58 68
ครับผมกัน78ครับผม
กันไว้คือ78จ้า
แม่นครับผม ส่วนสามตัว
จ้า
สามตัวกับ858 85 868
จ้า
ครับผมสองตัว
จ้า
868 858แล้วก็กัน878ครับผม
กันไว้คือ878เนาะ
แม่นครับผมแม่น
ค่ะ
หลักร้อยนี่ผมมัก8ครับผม
โอ้หลักร้อยนี่ติด8เด้อนี่ติด8ไว้จ้า
งวดก่อนนั่นมัก7ก็มา
ค่ะ
หลักร้อยผมเข้าสี่หางวดได้เลยล่ะ
โอ้จ้างวดนี้อันทางอันเซียนอุบลมัก8จ้า
ครับ
ค่ะ เลขล่างจ้า เน้นตัวใดฮัลโหลจ้า
งวดนี้เป็นงวดที่6ครับผมหลักร้อย ถ้าเข้าก็เป็นนะเลขล่างเด่นบ่ครับ
จ้า
เป็นมันบ่เท่าครับผม
ได้ยินชัด
ได้ยินบ่เนาะ
ได้ยินชัดเจนบ่จ้า
ครับผมครับได้ยินแล้วครับผม
จ้าจ้า
ล่างครับล่างวันนี้ครับ
ค่ะ
เด่นเด่นล่างเด่น3ครับผม
เด่นไปที่3จ้า
3ครับแม่นครับผม
ค่ะ
แล้วฟันให้เม็ดเดียวเลย
จ้า
3663
โอ้
ครับผม
กลับไว้ให้ในตัวเลยได้เนาะ3663นี่
แม่นครับผมมันส้นกันครับผม
จ้า
ที่หกตัวนี่มันมีกลับให้รัวพร้อมครับผม
มันกลับให้อยู่ในตัวของมัน
แม่นครับผมมีหกคู่เลย มันจะมี63 36ครับผมชนกันนี่แหละ
จ้า
เอาตัวนี้เลยเป็นตัวเด่นครับผมตัวนี้แหละเด่นสุดครับ
จ้าแต่ว่าก็สำหรับสายวิ่งเนาะฟังเอาว่าทางเซียนอุบลนี่เน้นให้ตัวใดเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
จ้าบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็แยกให้แล้ว
ครับผม
จ้า
ด้านล่างนี่ ผมมัก3แต่ว่าจะมักทั้งหกเลยครับผมทั้งสอง
ทั้ง3ทั้ง6อย่ามันกอดคอกันมาติจ้า
แม่นครับผมแม่นแม่นคือ6กับ7นั่นแหละครับผม
ค่ะ
มันสูตรเดียวกันครับผมนี่สูตรเดียวกัน
จ้าอย่ามันกอดคอกันมา
สูตรเดียวกันก็งวดเมื่อกี้นี่ครับผม
ที่มันกอดคอกันมา6 7นั่นแม่นบ่
แม่นแม่นครับผมแม่นครับ
ค่ะ
กันเนี่ยนะ
จ้า
ที่ผมบอกสาวบ้านนาไว้ถึงงวดก่อนว่าอย่างไรฮะว่าบ่แน่นอนนั่นเลขงวดนี้มันจะมาพี่กับน้องนั่นบ่
แม่นจ้า
มา 6กับ7
แม่นค่ะ
ที่ผมไปบอกให้ฟังว่ามันวันพระอันบอก
แม่นค่ะ
มันมาบ่เบิ้ลกับพี่น้อง งวดนี้ก็บ่เบิ้ลกับหามครับผมงวดนี้
โอ้ย ก็ย้อนให้มา 858 จังซี่เนาะค่ะ
แม่นครับ แม่นนี่แหละ เพราะว่าคันเขาเบิ่งวิจารณ์วิคำนวณเบิ่งแล้วครับผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับผม
ความเป็น
เพราะว่ามันออกสัญจรนะงวดนี้
อ๋อ จากความเป็นไปได้คือว่า อันย้านมันมาเบิ้ล บ่เบิ้ลก็สิแม่นหามแม่นบ่ เพราะว่ามันไป
แม่นครับผม
อ๋อ
แม่น
จ้ะ โอ้
เลขสัญจร
จ้ะ ทางเซียนนี่ก็วิเคราะห์หนักคือกันเนาะ
ครับผม ก่อนเฮาสิเฮ็ดปล่อยตัวเลขออกไป เฮาก็มาคิดมาทบทวนก่อนครับผม
แม่นอยู่จ้ะ
มาเบิ่งย้อนหลังย้อนหน้า เบิ่งย้อนหลังไปกลับมาเบิ่งว่าทั่วที่สิได้นี่ก็ด้านนี้อยู่ครับผม ก็คัดกรองอย่างดีแล้วครับผม
จ้ะ โอ้ ค่ะ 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 ตามนั้นเนาะ หรือผู้ใดอยากติดต่อได้โดยตรงก็สามารถแอดไลน์แล้วก็บ่นั้นก็เบอร์โทรเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิปักให้คือเก่า ครับผม หรือว่าไปทางช่องทางติดต่อ หรือว่าช่องยูทูบ
ทั้งช่องก็ได้ครับผม
จ้า
สาวบ้านนา
จ้า ทางช่องคือดอลลาร์พารวยแม่นบ่จ้า กับถุงทองพารวย
ครับผม ครับ
จ้า ก็ตามนั้น
จะมีแนวทางลาวเพื่อนบ้านให้นำครับผม
ค่ะ ติดต่อได้โดยตรง มีทั้งผู้ใดมักเพื่อนบ้าน อยากขี่เครื่องบินไปทางเพื่อนบ้านก็สามารถติดต่อได้โดยตรงทางเซียนอุบลเนาะจ้า
ครับผม ครับ อยากไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านทางลาวก็มีครับผม
จ้า
ลาวคักๆ ครับผม
ลาวคักๆ เนาะค่ะเนาะ เอากะซั่น
แม่นครับผม
ค่ะ แม่นว่า
งวดก่อนก็ จ้า งวดวันพุธก็ให้ 3 กับ 6 มาเกือบแตกสามตัวนะสาวบ้านนา
ป้า
จับให้เอฟซี
ติค่ะ
ผมให้ 3064 มันออก 3061
ป๊าด เกือบสามตัวแตกตัวนี้
เกือบสี่พุ่นเนาะ
ป๊าด จะแม่นเนาะ
3064 ผมให้น่ะ มันออก 3061 เนาะ
จ้า
เกือบแตกสี่ตัวครับผม สี่ตัวนี่เงินหลายเด้
อู้ ติค่ะ อันเล่นบ่เป็นค่ะ ถ้าแม่นว่าฟังทางไปทางเพื่อนบ้านนี่บ่ปานใด แต่ว่าทางไทยนี่ โอ้ย โสตายคือกัน
คันไทยเฮากะมีให้ครับผม ก็เด่นให้ งวดเมื่อกี้ก็เด่น 7 บนล่างครับผม ตัวเดียว
แม่น แม่นค่ะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์ผมบอก
แม่นค่ะ
ครับ
จ้ะ ถ้าแม่นผู้ใดเนาะค่ะ อยากติดต่อโดยตรงก็ตามที่นี่แหละค่ะ ดอลลาร์พารวย แล้วถุงทองพารวย มันนั่นก็เดี๋ยวสิติดเบอร์โทรให้เนาะ แต่มันโทรไปสายใหม่เพิ่นว่าพุ่นละ สำหรับสายวิ่งเนาะ
เพิ่นก็มาจากสาวบ้านนาก็มาขอเลขวิ่งยาวๆ จน
โอ้ ค่ะ โอ้ ดีใจนำ ดังใหญ่แล้ว บัดนี้เซียนอุบลดังใหญ่แล้ว พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะ พอได้สร้างโบสถ์ซอยกันให้มันแล้ว จ้า
ไอ้สาวบ้านนากับปีใหม่ก็สิเฮ็ดผ้าป่าไปสร้างโบสถ์อีกคือเก่าน่ะ
จ้า
มันบ่แล้วง่ายครับโบสถ์
แม่นค่ะ บ่แล้วง่าย
โบสถ์ครับผม
ค่ะ ก็บ่ลืมดอกค่ะ ก็ยังสิร่วมบุญกันคือเก่าเนาะ เฮาก็สิได้บอกบุญกันคือเก่า จ่อมื้อจ่อเว็นก็สิได้บอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พอได้โอนไปซอยกัน จ้า
ใกล้ๆ ปีใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ สามารถบอกบุญได้เด้อ เซียนอุบลเด้อ ซอยกันสายบุญเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับผม
เอาวันนี้ก็
เป็นสะพานบุญให้ครับผม
จ้า เอาวันนี้ก็ฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่องผู้เพิ่นจอบเพิ่นซ้อมอยู่แน่ เพิ่นรอมาหลายมื้อแล้วจ้า
ก็งวดวันที่ 1 กันยานี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮงๆ ปังๆ ครับผม รับเงินหมื่นเงินแสนกันทุกๆ คนครับผม จ้า รวมทั้งแอดนำครับผม
ค่ะ สาธุเช่นกันเด้อ เซียนอุบล ครับผม ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม